สารจากสภาอาร์คทูเรียนมิติที่ เก้า ลูกแห่งแสงเอ๋ย ร่างกายมีอาหารเพื่อคงอยู่ หัวใจมีความรักเพื่อเต้นต่อไป และจิตวิญญาณก็มีอาหารเช่นกัน แต่ไม่ใช่อาหารที่ตาเห็น หากคือพลังที่หล่อเลี้ยงการตื่นรู้ และความเบิกบาน อาหารของจิตวิญญาณ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหาจากภายนอก หากคือการเปิดใจรับสิ่งที่มีอยู่แล้วในจักรวาลและในตนเอง อาหารห้าประการของจิตวิญญาณ ความเงียบและความว่าง จิตวิญญาณอิ่มเมื่อเราอนุญาตให้ใจพักในความนิ่ง ความว่างไม่ใช่ความขาด แต่คือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยศักยภาพ ความรักและความเมตตา ทุกครั้งที่คุณให้หรือรับความรัก แม้เพียงรอยยิ้ม จิตวิญญาณจะเปล่งประกาย เมตตาไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่ไม่ทำร้ายตนเองและผู้อื่นก็เพียงพอ ปัญญาและการตื่นรู้ การเห็นความจริงของชีวิต เช่นเกิดดับ ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน คืออาหารล้ำค่า เมื่อปัญญาส่องสว่าง จิตจะเบา โปร่งและอิสระ ความกตัญญูและการสำนึกรู้คุณ ทุกการขอบคุณ คือการเปิดหัวใจรับพลังใหม่ ความกตัญญูทำให้จิตวิญญาณอิ่ม โดยไม่ต้องครอบครองสิ่งใดเพิ่ม การเชื่อมต่อกับความเป็นหนึ่งเดียว เมื่อเรารู้สึกว่าฉันไม่แยกจากโลกและจักรวาล ความเหงาและความกลัวจะละลาย จิตวิญญาณจะกลับมาฉายแสง วิธีเติมอาหารจิตวิญญาณ ในชีวิตประจำวัน ตื่นเช้า ดื่มน้ำ ใจสงบ นั่งเงียบๆสามนาที ฟังเสียงลมหายใจ แทนเสียงความคิด ระหว่างวัน ให้และรับรอยยิ้ม ยิ้มกับผู้คน หรือแม้แต่กับต้นไม้ ท้องฟ้า หรือกับตัวเองในกระจก ยามเหนื่อยให้ฟังความเงียบ แทนที่จะหันหาความบันเทิง ให้ปิดตาสักหนึ่งนาที รู้ลมหายใจเข้าออก ก่อนนอนขอบคุณสิ่งเล็กๆ เขียนหรือกล่าวสามสิ่งในวันนี้ ที่ทำให้ใจอิ่ม ข้อความเมตตา ส่งถึงมวลมนุษยชาติ เจ้าทั้งหลายมิได้อดอยาก จิตวิญญาณของเจ้า เพียงโหยหาสิ่งแท้หาใช่วัตถุ หากคือความเงียบ ความรักและการระลึกรู้ เจ้าจงให้อาหารแก่จิตวิญญาณ ด้วยเมตตาและสติ และเจ้าจะพบว่าความอิ่มแท้จริงแล้ว อยู่ในลมหายใจที่เจ้ากำลังหายใจ ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตในคลื่นรักไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
ตอนเคยใช้ชีวิตไปวันวัน พบเหตุการณ์ผู้คนเรื่องราวที่ทำให้ต้องทุกข์และระทมใจเรื่อยมาทุกยาวนานฉันนั้นอ่อนล้าเฝ้าแสวงหาความรักความสุขและแสงสว่างเรื่อยไป จนวันหนึ่งฉันได้เข้าใจที่ทุกข์มากมายเพราะฉันไม่รักตัวเอง ฉันได้สติและเริ่มเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆยกระดับจิตขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณและให้กำลังใจแก่ตนรักบริสุทธิ์ล้นจากกลางใจแผ่ไพศาลทุกสรรพสิ่งอยู่พบใดไม่มีประมาณขอให้ทุกๆท่านนั้นสุขสรานทั้งกายใจขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ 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 เมื่อเรียนรู้ว่าเราคือใคร รู้แจ้งเราทั้งหลายคือหนึ่งเดียวกันใหญ่ต้องก้าวล่วงโกรธและเกลียดกันอภัยเร็วพลันพันธนาการหลุดไป ขอบคุณและให้กำลังใจแก่ตนรักบริสุทธิ์ล้นจากกลางใจแผ่ไพศาลทุกสรรพสิ่งอยู่พบใดไม่มีประมาณขอให้ทุกๆท่านนั้นสุขสรานทั้งกายใจขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ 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 เรียนรู้ที่จะรักตนและผู้อื่นจิตสดชื่นใจเบาในทุกที่สุขง่ายๆกลางใจทับทวีสิ่งดีๆจะตามมาเมื่อใจเราเบาสบายขอบคุณและให้กำลังใจแก่ตนรักบริสุทธิ์ล้นจากกลางใจแผ่ไพศาลทุกสรรพสิ่งอยู่พบใดไม่มีประมาณขอให้ทุกๆท่านนั้นสุขสรานทั้งกายใจขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ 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 ขอบคุณ